สุดยอดเลยชื่ออะไรนะอ๋อ อ่า ฮะ อ๋อสุดยอดสุดยอด โอ้สุดยอดเลยเนินตรงนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับ อ่าไม่ใช่ธรรมดาในเนินตรงนี้เอาขึ้นมาให้ได้ เออ โอ้ยอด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  อ่าลบหน่อย อ่าแล้วอ้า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 ว <laughs> อ้าวมา เนี่ย ขึ้นมาอีกหน่อยอ่าจูงขึ้นมาก็ได้ไม่เป็นไร ตรงนี้มันโหด โหดจะลื่นด้วย ล็อกแรกล็อกแรกเลย <laughs> วันนี้วันแรก อ่าปั่นขึ้นมาครับโอ้สุดยอดปั่นขึ้นได้ นี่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 ขึ้นมาแล้วครับ นี่เป็นเนินที่สูงที่สุดในตรงที่ อ่า อะไรนะถ้ำประทุนครับ ตรงถ้ำประทุน อ่าตั้งหลักมาเสือมนิด วาบ เดี๋ยวไปให้พวกตะเคียนเตี้ยดูหน่อย วับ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  เอา
มันไม่เข้า
ไม่ไหวก็จูงขึ้นมา ฮะไม่จูงอ่ะลองไม่จูงดูเอา อ่าไม่จูง
ก่อนขึ้นสบายสบายเลย
อ่าเอามา มา มาแน่นอนได้อยู่แล้ว แต่ไม่ตรีนอน <laughs> อย่าเข้าป่าเออเลี้ยวมาได้เลี้ยวมาได้ อ่ามาโอ้โหสุดยอดสุดยอด กดซะอย่างเดียวไม่ต้องหยุดกดนะมันไปได้ เสือมนิดไม่ต้องหยุดกด เข้าป่าก็เลี้ยวกลับมา <laughs> อ้าว <laughs> ไม่ต้องหยุดกด <laughs> ไม่ต้องหยุดกด กดขึ้นมาทางก่อน
เอาเอาเกียร์ให้ต่ำอีกนิดนึงเกียร์
เอาละอ่ะอันนั้นแหละ
หนักอีกนิดนึง
มันดันได้ตามแล้ว
เบาไปมันจะ
ตามแล้วอ้าวไปขึ้นมา ไหวไหมวับเอา